ผมนายณัฐพลสืบศักดิ์วงศ์สมาชิกสภาผู้แทนแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล วันนี้ผมขอมา อภิปรายนะครับ ในมาตรา 17 งบประมาณรายจ่ายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและหน่วยงานในกำกับที่ได้ถึง 13,450 ล้านบาท และโดยเฉพาะ2กรมนะครับกรมป่าไม้และกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ กรมป่าไม้ได้ไป 2,265 ล้านส่วนกรมอุทยานได้ งบประมาณ 5,547 ล้านครับ ท่านประธานครับ งบประมาณ ที่ใช้ ในการดำเนินงานของกระทรวงนี้2กรมนี้ ทุกบาททุกสตางค์ได้มาจากประชาชน นะทุก คนในประเทศนี้ แต่ผมจะขอถามนะครับเป็นข้อสังเกต และเป็นคำถามถามผ่านท่านประธานไปยัง ท่านกรรมาธิการทุกท่านตามนี้ครับ การตั้งพิจาร ณาถึงสิทธิ์ คนที่อยู่ก่อนในพื้นที่และสิทธิ์ความดั้งเดิมของชุมชนสิทธิ์ของพันธสัญญาระหว่างประเทศสิทธิ์ของรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้หรือไม่นะครับ ผมอยากถามเพื่อเป็น คำถามว่า กรรมาธิการได้พิจารณาในประเด็นนี้หรือไม่นะครับ ประเด็นแรกนะครับ เรื่องที่ผมอยากสอบถามและก็เป็นข้อสังเกตคือ ท่านประธานครับ คุณยาย นะครับ ไปเก็บเห็ด เป็นวิถีดั้งเดิมที่เขาเก็บมาแต่ดั้งเดิมถูกจับดำเนินคดีครับ ประเด็นที่สองครับ ชาวบ้านหนองยาปล่องนะครับถูกจับดำเนินคดีเหมือนกันครับ ถูกปรับ 300,000 กว่าบาทติดคุก2 ปี 8 เดือน ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะยกตัวอย่างคุณบิลลี่ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ดั้งเดิมนะครับ เสียชีวิตจากการเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองเพิ่งจะมีการฟ้องเกิดจาก ถูกฟ้องผู้ที่ดำเนินคดีถูกดำเนินคดีคือผู้ที่มีหน้าที่ที่จะใช้งบประมาณที่เรากำลังจะอนุมัติให้กับ กรมป่าไม้และกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ อีก งบหนึ่งนะครับ427 ล้านงบแผนยุทธศาสตร์ส่งเสริมกระจายอำนาจให้แก่องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น ท่านประธานครับ ทุกวันนี้นะครับ 4,000 กว่าชุมชนนะครับการที่ไม่ได้รับสิทธิสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานล้วนแล้วแต่มีปัญหานะครับจาก พื้นที่ที่ยังอยู่ในพื้นที่ป่าสงวน ป่าอนุรักษ์ โดยเฉพาะป่าอุทยานนะครับผู้ที่จะมีสิทธิ์ สั่งการอย่างใดอย่างหนึ่งคืออธิบดีนี่คืออีกหนึ่งปัญหาที่ ท่านกรรมาธิการได้พิจารณา หรือไม่และก็ปรับงบประมาณนั้นควรที่จะปรับลดมากกว่านี้หรือไม่โดยส่วนตัวผมคิดว่ายังปรับลดไม่พอด้วยซ้ำไปนะครับ ท่านประธานครับ พี่น้อง กลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะกลุ่มที่อยู่บนดอยและกลุ่มชายขอบพี่น้องชาวเลเขาอยู่ดั้งเดิมก่อนหน้าที่การใช้ประกาศของ3พรบนะครับโดยเฉพาะกฎหมายพรบป่าไม้อุทยานนะครับโดยเฉพาะมาตรา 64 ของกรม อุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกฎหมายพรบ ข้อนี้นะครับทำให้สิทธิดั้งเดิมของพี่น้องชาวเลพี่น้อง ในพื้นที่ที่บรรพบุรุษพื้นที่จิตวิญญาณถูก กลุ่ม บุคคลนอกนะฮะที่มีแค่เอกสารมีปั๊มตราว่าโฉนดนะครับมาครอบครองในพื้นที่ดั้งเดิมแล้วงบประมาณที่เราให้ไปจะไปสนับสนุนให้ เจ้าหน้าที่นั้นมาดำเนินการในพื้นที่สิทธิ์ดั้งเดิม ผมจึงถามคำถามต่อกรรมาธิการว่าท่านได้พิจารณาในมิติต่างๆหรือไม่ท่านประธานครับ การให้งบประมาณใช้งบประมาณไม่ควรที่จะเป็นงบประมาณที่ให้ประชาชนจนตรอกและจนแต้มในที่สุด ขอฝากท่านประธานผ่านไปยังกรรมาธิการช่วยตอบให้ทราบด้วยครับขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ